วันนี้เรามาแพ็กการ์ดกันนะคะ แบบพูดไปด้วย <laughs> เข้าใจเนาะเข้าใจหลักของเราเนาะ ขยับกล้องมานิดหน่อย ขยับกล้องมา เริ่มแพ็กกันดีกว่า เราจะเล่าเรื่องให้ฟังนะว่า เราอะรู้จักวงบัสได้ยังไง อ่ะคือตอนนั้นเราอยู่ป.1ใช่ไหม คือเราอยู่ป.1อะ แบบป.1เลยอะแบบป.1ใช่ไหม แล้วมันก็มีเป็น เหมือนแบบกิจกรรม เต้นอะอะไรแบบ กิจกรรมเต้นอะทุกคน เต้นอย่างแบบ London Dance อะไรแบบนี้นะคะทุกคน ตรงหน้าเสาธง ก่อนที่จะเข้าแถวอะค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะมันก็มี การแสดงหนึ่งนะ มันเป็นการแสดงแบบ มันจะเป็นทีวีข้างหลังด้วยไง เป็นทีวีข้างหลังแล้วแบบ ตอนนั้นก็พี่ๆเขาก็เต้นกันอยู่เนาะ แล้วตอนนั้นอ่ะเราก็เลยถามเพื่อนว่า จะดูข้างล่างพี่เขาเต้นหรือว่าจะดู ข้างบนที่เป็นผู้ชายวงบัส7คนในเพลงแค่น้องชาย เพื่อนเราก็เลยบอกว่า ก็ต้องดูข้างบนอยู่แล้วสิ เราก็บอกว่าเลยบอกว่าก็ดูข้างบนกัน แล้วตอนนั้นน่ะ อะไรใช่ไหม แล้วแบบ เราอะ ก็เลยติดเพลงแค่น้องชายมากๆอะ ติดเพลงแค่น้องชาย ติดเพลงแค่น้องชายก็เลยไปเปิดฟังที่บ้าน แล้วก็เลยลองไปค้นหาว่า เนี่ย คนในเพลงแค่น้องชาย มีใครบ้างอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ เริ่มรู้จักและ ว่าวงบัสอะอันนี้ใครแล้วตอนนั้นอะพอสืบค้นได้ใช่ไหม เราก็โดนพิวสุตบเลยอะ ได้ยังไงก็ไม่รู้อะโดนพิวสุตบลงไปเลย แล้วตอนนั้นก็รู้จักวงบัสแล้วก็เริ่มชินกับวงบัสมากๆแล้วอะ แบบ ชิน แล้วพอมาตอนป.ยังไม่จบป.1อะ เกือบจะขึ้นป.2อะใกล้จะขึ้นป.2อะเราก็รู้สึกว่าภูริชัยอะแบบเขามีเอกลักษณ์กว่า อะไรแบบน่ารักกว่าอะไรแบบนี้แล้วก็เลยได้ชอบภูริชัยอะ แล้วอะไร แล้วฉันอะที่ชอบภูริชัยยันต.2อะ แบบตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ เราสัญญาแน่นอนว่า เราจะไม่ชอบคนอื่นในวงวัดแล้ว แน่นอน แน่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนคนอ้าย จนตอนนี้มัน เรามีปกติไอ้แฟ้มเนี้ยเป็นแฟ้ม การ์ดภูรชัยอย่างเดียวเลยเป็นการ์ดส่วนตัวภูรชัยแต่ก็คิดว่าแบบอุ้ยมันดูธรรมดาเกินมันก็ไม่ได้แพ็คแค่ใครอยู่แล้วไง ก็เลยคิดว่ามันคงไม่ได้แพ็คหรอก ก็เลย แบบ รู้สึกว่ามัน คง ไม่ได้แพ็คอะไรไม่ได้ใช้งานอะไรก็เลยเอาไว้ไว้ในช่องอื่นอะ คือเราตอนนี้แบบ รู้ข้อมูลส่วนตัวของภูรชัยหมดแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะแบบ เป็นคนที่อะไรก็ไม่รู้ว่า แบบ คือแบบ จริงๆแล้วเราก็จะเรียงแบบอุ้ยอันนี้หล่นอีก เราเป็นคนที่จะเรียงลำดับได้ง่ายอะว่าแบบ อันดับหนึ่งก็จะน่าเป็นภูรชัยนั่นแหละ แล้วก็อันดับสองอะ ก็จะเป็น อันดับสองนะครับทุกคน อันดับสอง เป็น คือเราสามารถแยกได้อะแต่กว่าเราจะตอบอะคือมันนานมากเราคิดก็ไม่ออกแบบ คือ อยากจะบอกว่าตอนนี้คือช่องเราอะ ขาดผู้ติดตามเยอะมาก เราก็เลยอยากให้ทุกคนอะ กดไลค์กดติดตามเราหน่อยนะเราจะทำคลิปบ่อยๆนะคะทุกคน เชื่อเราเลย เถิดเถิด โปรดเลยนะโปรด แต่ว่าตอนนี้คือ จะบอกว่าเอาอะไรอีกก็ ให้อีกสัก คือตอนนี้ของที่เราสั่งไปมันยังไม่หมดไง แล้วเราก็ แบบ เอานี้ไปด้วย
แล้วก็เราจะกลับไปโคโลราโดเขาตามหา
คือแบบกว่าเราจะลงคลิปได้นะเนี่ย มันแบบตอนนี้โอ้โหมาก
แม่น่าจะใช้เวลากับ
มันทำแบบนาน
ผมจะไปกับแม่ได้ไหม
6 นาทีแล้วเนี่ย คนจะเบื่อไหมนี่
เรื่องของลูกจะต้องไม่
โอ้ย6อีก
คุณสัญญา
เราไปซื้อกล่องนี้มาอีกแล้วอะ ใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ซื้อ ก็น่าจะไม่อะ
เรารู้จักที่นี่ดีกว่าพวกนั้นเยอะ มาเตือนสติพวกนั้น
หยิบของ
ไม่รู้พวกคุณคิดยังไง
ใส่ของแถมกัน หยิบถุงออกมาก่อนนะ ถุงของแถม โอ้ยถุงปิว ถุงของแถมใส่ของได้น้อยมาก
ผมต้องการเขา
คือเราอะแบบ เป็นคนที่ใส่ของยัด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 ใส่เข้าไปเลยอะ แบบเอาอะไรก็ได้ง่ายๆเป็นคนที่ ง่ายๆ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าโต๊ะเรายังจัดไม่เสร็จเลยอะมันนานแล้วนะ ที่เรายังจัดโต๊ะไม่เสร็จอะ เพราะว่าของเรายังมาไม่ ของเราอะยังไม่ได้สั่งเลย เพราะว่าตอนนี้ขาดทุนมาก คือแบบ ซื้อของเพิ่มโต๊ะไม่ได้ คือเพิ่มเข้าตะกร้ามาแล้วแหละ แต่ว่าแบบเขาเรียกว่า ทุกคน เสียงข้างนอกอาจจะดังนิดหน่อยเนาะอย่างเสียงทีวีอะไร แบบนี้ เสียงดังนิดหน่อยแต่ว่าไม่ต้องฟังหรอกฟังเสียงเราก็พอ แต่ว่า ต้องเอาอะไรมาปิดด้วย อันนี้ ใช้สกอตเทปมาปิด คือ เราจริงๆแล้วเราอ่ะก็สั่งซองดาวไปแล้วแหละ แต่ว่าซองดาวเนี่ยมันแบบ เขาเรียกว่ามัน มาช้า แล้วอะไรหรอ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ซองดาวมันราคาแพงไง แล้วก็รู้สึกว่า อยากจะรู้ว่ามัน ทุกคนเราขอเปลี่ยนนะมันไม่ใช่ตัวนี้แหละ เราขอเป็น Italian Brainrot แทนนะคะ Italian Brainrot เอาตัวอะไรไปดี เอาอะไรดีอะ ดูก่อนนะ เอาตัวไหนดี จริงๆแล้วมันก็มีเยอะเยอะ เยอะมากเลยแหละ ดีดีลีลาดีลาโอกาเลโลโอกาลาบาเลรินาบาเลรินาเอเซโตลา ซินโยลา เอาให้ตัวนี้นะ ชิมแปนซีบานานีนี ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ใช่ไหม ชิมแปนซีนีบานานีนี โหตำหนิเต็มเลย ตอนอเต็มเลย
เคยบอก
ไม่เป็นไรหรอก
งานสุดท้ายคืองานที่ยากที่สุด
ยังไงตัวนี้มันก็ใส่ซองใส่ไม่ได้อยู่ดี
เมื่อตาย
เอาไปเก็บเฉยๆก็พอแหละ
เมื่อไม่นานเราก็ได้พบบางสิ่งที่พิเศษ อะไร
และปิดท้ายด้วย
นั่นก็คือการได้ค้นพบว่า อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่แรก
เฟสโตลาซินโยลา ปิดท้ายด้วยซันสุ วันนี้ไปสุ่มซันสุมาสุ่มได้แต่ไทยอ่ะ ที่เราสุ่มทุกคนอ่ะที่เราสุ่มในคลิป แกะของอ่ะ น้องนุ่มนิ่มมากเลยน้องแบบ ยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
แล้วแม่ผมก็ยังเคยบอกเอาไว้อีกว่า
พอวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ก็จะเจอสิ่งที่เราพร้อมยอม
ตริง